เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ค่ำคืนวัน Halloween Night แพนเค้กอาจจะแต่งตัวไม่เข้ากับทีมงานมากๆนะคะ ไม่เข้ากับวันฮาโลวีน เพราะว่ากลัวตัวเองถ้าแต่งเป็นผีค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่วันนี้มันไม่สำคัญที่แพนเค้กจะแต่งเป็นผีอะไร แต่มันสำคัญอยู่ที่ว่าวันนี้แพนเค้กมีนัดไปงานปาร์ตี้ค่ะ เป็นปาร์ตี้ Music Jazz Live Night นะคะ ที่ร้าน ทูโอไฟว์ Coffee Panerek The Bakery ค่ะ เขาจะรวมตัวเหล่าบรรดา customer ของ ทูโอไฟว์ Coffee และก็ Panerek นะคะ ไปรวมตัวกันที่นั่น เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันด้วยนะคะว่าที่นั่นเขาจะมีผีอะไรกันบ้าง customer เขาจะแต่งตัวเป็นอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็แพนเค้กย้ำเลยว่าแพนเค้กไปกับเพื่อนที่โรงเรียนคลาสเรียนอังกฤษภาษาอังกฤษของแพนเค้กด้วยนะคะค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันเลยดีกว่าไหมคะเพื่อนๆค่ะไปค่ะพร้อมไหมคะพร้อมแล้วลุยค่ะเพื่อนๆเย้
ก่อนหน้าที่เราจะเดินทางฝนตกแรงมากค่ะเพื่อนๆค่ะสังเกตนะคะว่าถนนเปียกแฉะไปหมดเลยแต่แล้วนะคะ เราก็มาถึงงานปาร์ตี้ค่ะเพราะว่าบ้านของเราไม่ไกลจากร้านค่ะเพื่อนๆค่ะถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะมาถึงปุ๊บเขาก็จัด decoration ได้โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะและที่นี่คือ Panerek The Bakery Maas Mechelen ค่ะเพื่อนๆค่ะ ชั้นสองจะเป็นร้านกาแฟ ทูโอไฟว์ นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เขาจัดงานปาร์ตี้ในค่ำคืนนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ และดูคึกคักจังเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
จากเอสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ และแล้วตอนนี้นะคะแพนเค้กก็อยู่หน้างานแล้วค่ะนะคะกับค่ำคืน Party Halloween Night นะคะกับ Jazz Live Music ค่ะ ที่ ทูโอไฟว์ Coffee Panerek The Bakery นะคะ เดี๋ยวเราไปตะลุยบรรยากาศด้านในกันก่อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะว่าบรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ พร้อมยังคะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เย้
โอ้โฮเพื่อนๆค่ะเราคิดว่าเรามาเร็วแล้วนะคะแต่ที่ไหนได้ค่ะ Customer ของ ทูโอไฟว์ Coffee และก็ Panarex เข้ามากันเต็มกันเยอะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ almost full และเขาก็จัด decoration ด้านในพร้อมกับบรรยากาศอันแสนอบอุ่นน่ารักเข้ากับ Jazz Live Music มากๆค่ะเพื่อนๆ โอ้โฮนี่คือเหล่าบรรดาเค้กเบเกอรี่แล้วก็จัด decoration แบบเข้ากับงาน Halloween Night มากๆค่ะเพื่อนๆค่ะดู decoration ที่เขาจัดนะคะ อืมเก๋ค่ะเพื่อนๆค่ะก็ถือว่าได้คอนเซปต์มากๆเลยค่ะ
เพื่อนๆนะคะและตอนนี้แพนเค้กอยู่ในงานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะปรากฏว่างานนี้ไม่มีใครแต่งตัวแบบธีมฮาโลวีนเลยเพื่อนๆค่ะแต่งตัวสวยกันทั้งนั้นนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะจะมี Jazz Live Music นะคะเล่นแบบเพราะๆให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะเดี๋ยวแพนเค้กจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันค่ะเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะ let's see ค่ะ
และสำหรับค่ำคืนนี้อย่างที่บอกนะคะเป็นค่ำคืน Halloween Party ดังนั้นแล้วเขาก็จะมีทั้งค็อกเทลค่ะทั้ง Healthy Drink นะคะแล้วก็มีทั้งพายทั้งเค้กให้คุณที่ออเดอร์ค่ะได้ชิมอิ่มอร่อยกันแบบครบครันแน่นอนค่ะค่ำคืนนี้กับ ทูโอไฟว์ ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละนะคะคือบรรยากาศในงานค่ะผู้คนเขาก็ enjoy talking กันค่ะเพื่อนๆค่ะเอาเลยค่ะดูบรรยากาศกันอย่างต่อเนื่องค่ะ และแล้วเราก็เจอผีค่ะเพื่อนๆโอ้โฮนะคะผีสามตัวนี่มันผีผ้าปูโต๊ะหรือผีอะไรสักอย่างนะคะเราไม่แน่ใจ What kind of court <laughs> นั้นนะคะไม่แน่ใจค่ะเพื่อนๆค่ะอาดูบรรยากาศกันเลยค่ะ และนี่คือคอนเซปต์ของค่ำคืนนี้ค่ะกับ Live Jazz Music นะคะเพื่อนๆค่ะก็ถือว่าเป็น Classical Music นะคะให้ลูกค้าได้แบบนั่งจิบค็อกเทล ดื่มด่ำกับ Jazz Music อารมณ์ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ลักษณะมิสเตอร์จอร์จเขาจะชอบนะคะกับ Jazz Music ค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าสีหน้าของเขานะคะดูเคลิ้มไปกับ Jazz Music มากๆค่ะ เคลิ้มหรือง่วงนอนมันเป็นเส้นบางๆค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีอะไรจะบอกคนนี้คือเจ้าของร้านนะคะ
It's very nice.
และแล้วค็อกเทลที่เราสั่งก็เสิร์ฟถึงโต๊ะแล้วนะคะ
Maybe
เดี๋ยวเรามาดูความ create ของเขาค่ะว่าเขาเสิร์ฟ กันยังไงค่ะ
your drink.
เรียกได้ว่าเป็นคล้ายๆกับเลือดนะคะเพื่อนๆ นี่ โอ้ลาลา
And look the glass.
อ่า นี่ คือ
Like, uh, like you have an hospital.
อย่าอย่าออกแบบมาอยู่ในโรงพยาบาลนะคะฮาโลวีน อันนี้ก็จะเป็นแบบถุงเลือด
What is this?
ก็ถือว่าออกแบบการ present เครื่องดื่มได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของมิสเตอร์โจสนะคะ เขาชิมเครื่องดื่มที่เขาออเดอร์มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มันคือแบบน้ำสับปะรดนะคะ น่าจะแบบ
I
mix กับ วอดก้าอะไรสักอย่าง
I taste only pineapple.
และสำหรับเครื่องดื่มที่แพนสั่งเป็น healthy drink นะคะ คือ homemade lemonade ค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าเขาแบบจัด present ได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆ อื้อหือ สีก็เหมือนเลือดนะคะ เราจะมากินเลือดแบบ healthy กันค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นการออกแบบการนำเสนอเครื่องดื่มได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แพนเค้กชอบมากค่ะ ลักษณะมิสเตอร์จอร์จก็ชอบเช่นกันค่ะเพื่อนๆ
It's really cool.
เห็นมาว่าแล้วเชียร์นางต้องชอบค่ะเพื่อนๆค่ะ
Cannot.
และแล้วนะคะ เพื่อนร่วมคลาสเรียนอังกฤษแพนเค้กก็มาถึงแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนแพนเค้กคนนี้ชื่อมาริเอลนะคะ เป็นเจ้าของ Business Beauty ความงามพวกสปาผิวอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ถือว่านะคะ เราได้ guest อีกหนึ่งคนเข้ามาร่วมในวิดีโอ YouTube ของแพนค่ะนะคะ ก็น่ารักค่ะเพื่อนคนนี้นะคะ น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราก็ได้แบบใช้เวลาปาร์ตี้ด้วยกันอีกหนึ่งค่ำคืนกับ Halloween Night Party ค่ะ
อ่า yeah
เป็นเพื่อนต่างวัยที่น่ารักมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ
Yes.
Normally I was a coach potato now. But I think, oh, I go uh, to Panerek. Ik kom wel vaker hier, joh.
นี่แหละค่ะคือค่ำคืนนะคะ Halloween Night Party ค่ะ ในคอนเซปต์ Live Jazz Music นะคะ ที่นี่ค่ะ ทูโอไฟว์ Coffee Panerek The Bakery Maas Mechelen ค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศแบบค่ำคืนฮาโลวีนที่ฉีกกฎนะคะ ปกติแล้วก็ฮาโลวีนก็จะมีแบบปาร์ตี้มันๆเหล่าบรรดาผีต่างๆ นานาชนิด แต่ที่นี่เขาก็จะเป็นคอนเซปต์แบบ Classical Music นะคะ กับ Jazz Music นะคะ ก็เล่นกันแบบสดๆ ให้ Customer ได้อิ่มเอมกับ music แบบคลาสสิกแบบนี้ละค่ะเพื่อนๆ แพนเค้ก enjoy มาก ๆ เลยค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาเลยค่ะ ไปฟัง Jazz Music กันค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดูอบอุ่นมาก ๆ ค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับ Jazz Live Music ดีๆ แบบนี้นี่หาชมได้ยากมากนะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่าแพนเค้กโชคดีมากๆค่ะ ที่ได้มางานปาร์ตี้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เอาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแพนเค้กฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้แพนเค้กด้วยนะคะ Happy Halloween Night ค่ะเพื่อนๆค่ะ Enjoy your life นะคะ แล้วก็ take care yourself ค่ะเพื่อนๆ See you next clip นะคะเพื่อนๆค่ะ Enjoy ค่ะ